ดวงชะตาบุญกุศลวาสนาหนุนนำบารมีเงินทองเข้ามาจัดเต็ม เงินเข้าเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในโชคชะตาราศีกุม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านมาจัดเต็มตกตำแหน่งชะตา การชิงไหวชิงพริบเล่ห์เหลี่ยม ดวงชะตาตกตำแหน่งรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาท่านตกตำแหน่งชะตาที่ดี อีกไม่นานท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะเกิดเหตุการณ์เรื่องราวสุขสม สุขภาพแข็งแรง ได้ความพึงพอใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชะตาชีวิต เงินทองไหลมาเทมาสิ่งที่ท่านวาดฝันเอาไว้มีแรงปรารถนาแรงกล้า สิ่งนั้นแหละจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่าน เพื่อนฝูงบริวารจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา สถานการณ์เรื่องราวต่างๆท่านควรที่จะต้อง ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาของท่านไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านแต่ท่านก็ต้อง อย่านิ่งนอนใจ ช่วยเสริมพละบารมีให้แก่ตนเอง เอาใจใส่กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ปัญหาของตนเองเป็นเรื่องที่ใหญ่ อย่ามองข้าม อย่ามัวแต่คอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาคนอื่น ดูตัวเองบ้าง เพราะท่านเป็นคนที่ใจกว้าง คอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาคนอื่น บุคคลอื่นตกทุกข์ได้ยากท่านคอยเข้าช่วยเข้าสนับสนุน แต่ยังไงก็แล้วแต่ข่าววิวาจะเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่าน ข่าววิวาจะเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์มีโชค หนุนนำดวงชะตาตัวเองก่อนที่ท่านจะเข้างานวิวาหรือว่าตัวท่านจะได้ไปงานวิวาของเพื่อนของท่าน ในงานแต่งงานก็ได้ แรงปรารถนาจะเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่ท่านปรารถนา อาจจะเป็นจุดสิ้นสุด ก็เพราะว่าสิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาหนุนนำทำให้ท่านสมหวังดังปรารถนาไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเลขเสียงนำโชคถูกหวยรางวัลใหญ่ก็เป็นไปได้ โชคชะตากำลังมีโชคลาภเงินทองวาสนาสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหนุนนำให้ท่านเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงดาวลักษณะดวงดาวดาวพลูโตเป็นลักษณะแห่งความตาย การจัดแจงตามแบบแผนการเจริญเติบโตหรือสิ่งเสื่อมถอย เจริญเติบโตในสิ่งใหม่ๆสิ่งเหล่านั้นอาจจะมีกงล้อนะครับแห่งความน่ากลัวการเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงชะตากรรมก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างครับ ชะตาตกตำแหน่งพักฟื้นตัว มีความต้องการการพักผ่อน มีการพักผ่อนชั่วคราวมีการทำความรู้กับอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านอาจจะต้องจัดแจงกับปัญหาต่างๆ พักฟื้นขึ้นมาใหม่ หนุนนำดวงชะตาตัวเองให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ความสงบสุข ความพักผ่อนผ่อนคลาย ตึงเครียดปัญหาต่างๆกำลังจะคลี่คลาย ความสุขความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตากำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความร่ำรวยจะบังเกิด การพักฟื้นการเจ็บไข้ได้ป่วยจะเริ่มคลี่คลาย เริ่มดีขึ้น ครับ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับการปะทะกับใครบางคน สิ่งต่างๆภาวะตึงเครียดภายในจิตใจกำลังจะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เวลาเป็นเวลาแห่งการหยุดพักผ่อน ถึงเวลาอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สถานการณ์ต่างๆตกตำแหน่งหน้าที่จะสำเร็จ ความประสบความสำเร็จความยินดีปรีดาเกิดขึ้นในโชคชะตา มีการแก้ไข เอาชนะกับปัญหาต่างๆความทะเยอทะยาน ทำสิ่งใดก็จะสมปรารถนา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เป็นคนที่มีแรงกระตุ้นทางด้านจิตใจอย่างแรงกล้า เป็นคนที่ทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง อย่างแท้จริง สถานการณ์บอกได้เลยว่าชัยชนะกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน จดจำประวัติปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน และท่านจะสมหวังดังใจหมาย ชื่อเสียงเงินทองอำนาจบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ดวงชะตาตกตำแหน่งเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ท่านจะเจอคนในลักษณะนี้ สิ่งต่างๆควรที่จะต้องหลบหลีก ไม่ควรที่จะปะทะ ดวงชะตาแบบนี้มิอันควรที่จะปะทะกับใครบางคน เพราะว่าบางคนอาจจะเอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้คนอื่น ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ดุด่าใส่ร้ายป้ายสีต่อหน้าพูดอย่าง ลับหลังพูดอย่าง แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตามีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี แต่การสู้ครั้งนี้ไม่ควรที่จะต้องปะทะ สู้ด้วยสติปัญญา ดวงชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย บอกได้เลยว่าจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องการพัฒนา มีเรื่องที่จะเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น ดวงชะตาท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง แต่ใครบางคนกลับไม่มุ่งมั่น จะรอให้ใครบางคนทำให้ประสบความสำเร็จนั้นเป็นไปได้ยาก เพราะตัวตัวท่าน เป็นผู้ที่มุ่งมั่นเอาจริง แต่ว่า จะหาโชคลาภเงินทองก็อยู่ในเกณฑ์ชะตา แต่อะไรบางอย่างมันมาขัดขวางนี่นะสิ ท่านควรที่จะต้องกราบนะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาบอกว่าให้เรื่องร้ายออกไปให้หมด เมฆหมอกเมฆดำที่มาครอบงำนะครับสิ่งเหล่านั้นกำลังจะมาลายหายสิ้นแต่ก็ขึ้นด้วยอยู่กับตัวท่านนั่นแหละ อำนาจบารมีวาสนาปกปักคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาท่านอยู่อย่าไปกลัวดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตา นะครับหนุนนำดวงชะตาแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าผิดศีลธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่เหลืออยู่กับท่าน ระแวดระวังกับคำพูดให้ดีครูบาอาจารย์ต้องกราบไหว้ ดวงชะตานะครับโชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามานะครับอาจจะมีเฮเงินล้านถูกรางวัลใหญ่ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาท่านโหดรวยแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาของท่านจะมีข่าวดี หนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความแข็งแกร่งอำนาจบารมีวาสนาหนุนนำตัวท่าน ปีนี้ปีเฮงอำนาจบารมีวาสนาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบังเกิด ข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะทำอะไรก็ต้องมีการสังสรรค์รื่นเริงนะครับก่อนที่จะทำอะไรต้องให้มีความสุขก่อน อย่าเพิ่งตึงเครียด ไต่ตองให้รอบคอบกับปัญหาต่างๆความจิตใจอ่อนอ่อนโยนอ่อนนุ่มจะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีเกิดขึ้น เรื่องวิวาการงานการงานการเงิน มีอะไรเกี่ยวพันเกี่ยวข้องลึกซึ้งลึกลับซ่อนเงื่อน โชคชะตาของท่านจัดแจงตามแบบแผน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาในช่วงนี้อาจจะมีจิตใจที่อ่อนโยน องค์พญาครุฑหนุนนำดวงชะตาให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ทำอะไรแล้วให้มีอำนาจปีนี้ต้องใช้อำนาจเข้าข่มอย่าใช้ความโหดเหี้ยมอำมหิตไม่ได้ ทำอะไรต้องใจเย็น ต้องเปลี่ยนแปลงพลิกผันอำนาจบารมีวาสนาการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นแต่ต้องมีอำนาจ มีอำนาจด้วยการหนุนนำดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โชคลาภเงินทองบารมีการยืนหยัดต่อสู้เป็นเรื่องปกติ ดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง การนอนไม่หลับเกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้กระวนกระวาย นะครับหายาหอมมารับประทานหรือว่าดมนะครับจะได้ผ่อนคลาย ข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้วสิ่งดีๆจะบังเกิดหนุนนำในโชคชะตา ดวงชะตาของท่าน รู้สึกว่ามันจะต้องเจอปัญหาต่างๆให้แก้แต่ว่าโอกาสการแก้เนี่ยมีน้อย นับหนึ่งสองสามท่านต้องรีบแก้ให้จบ ถ้าไม่จบ นะครับท่านจะทำยังไงดีล่ะเพราะว่ามันเป็นติดกรรม แต่ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงแรงเกิดขึ้นท่านจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านดวงตกถังข้าวสาร ดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นเศรษฐี มีโชคลาภมีเงินทองมีบุญกุศลวาสนา สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โชคชะตาช่วงนี้ควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆ สัตว์เลี้ยงของท่านจะนำพาอะไรบางอย่างเข้ามา แต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วย ตามมาด้วยความประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงไฟกำลังจะเปิดแสงสว่างในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง การเดินทางไกลเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะค้นพบอะไรบางอย่าง การจัดแจงอาชีพที่สอง อาชีพที่หนึ่งประสบความสำเร็จ อาชีพที่สองกำลังตามมา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ท่านจะได้พบกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก ไม่ได้พบกันมาเนิ่นนาน แต่ในครั้งนี้กลับมีความสุขเป็นอย่างมาก การได้เจรจาต่อรองพูดคุย และเขาจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนามาให้แก่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นการเอาเงินมาให้ ไม่ว่าจะเป็นการชวนไปทำธุรกิจ ติดต่อการค้า การงานการเงิน แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ระแวดระวังกับเรื่องการเซ็นสัญญา การเซ็นค้ำสัญญาจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นระแวดระวังอาจจะมีการ หักหลังหลอกลวง แต่ว่าไม่ใช่เพื่อนของท่านนะสิ ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นกับคนรอบกาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย แสงสว่างบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน ดวงดวงชะตาของท่านมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่าน สิ่งที่ท่านเคยสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ บุญกุศลนั้นจะกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับทำบุญถวายสังฆทาน ธรรมทาน วิหารทาน บุญกุศลจะหนุนนำดวงชะตาให้ท้ายปีท่านสมหวังดังใจหมาย สิ่งดีๆจะบังเกิดเศรษฐีใหม่กำลังจะเข้ามา เงินจะหล่นลงจากฟ้านะครับระแวดระวังให้ดี ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you.